ผมมาขอความถูกต้องและความเป็นธรรมจากศาลครับ เนื่องจากว่ามีหลายประเด็นที่ เกิดความไม่ถูกต้องเกิดการทำผิดข้อบังคับอยู่หลายประการ ในการ เลือกตั้ง สามสิบเสียงภูมิภาคใหม่ กับ เรื่องของ การจะนำเสียงใหม่ซึ่งผิดคำนองของธรรมผิดข้อบังคับนำไปใช้เพื่อเลือก สภากรรมการในการเลือกนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยครับมันจะกลายเป็นผิดซ้ำซ้อนผมจึงมา เรียนกับศาลว่า ให้ชะลอไว้ก่อนเพื่อ ให้เกิดความถูกต้องเสียก่อนนะครับ
นี้จะมาขอคุ้มครองชั่วคราวไหมครับสิทธิ์ไม่ให้มีการเลือกตั้งหรือว่ายังไง
ก็คุ้มครองครับคุ้มครองเนื่องจากว่าถ้าถ้านำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไปใช้ในวันที่สิบเอ็ดเนี่ย มันก็คงจะเกิดความผิดซ้ำซ้อนกันขึ้นมาอีกนะครับนั่นคือ ข้อที่ขอให้ทางศาลท่าน กรุณาพิจารณาครับ และในกรณีที่ส่วนตัวส่วนของสโมสรก็คือเรื่องของการที่ การไปใช้สิทธิ์กัน ผิดฝาผิดตัวโดยผมเป็นประธานสโมสรผู้ทำทีมผู้ลงทุนทำทีม ผู้ดำเนินการทุกอย่างที่สาธารณะรับทราบได้นะครับ แต่วันนั้นก็ถูกตัดสิทธิ์วันนั้นเป็นบรรยากาศที่ ไม่ เอ่อเรียบร้อยนักนะครับผมไม่มีอำนาจต่อรองมากนักกับทางกรรมการคณะกรรมการเลือกตั้ง วันนั้นนะครับ ท่านก็เลยตัดสิทธิ์ครับวันนี้ก็เลยมายืนยันว่าสิทธินั้น มีที่มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว คือสามสิบเสียงเดิมนะครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยรับรองโดยการไปจดทะเบียนรับรองแล้ว แต่ไฉนตอนหลังกลับมาท่านจึงบอกว่า ให้มีการเลือกตั้งใหม่ตรงนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งครับที่สำคัญ อีกประการหนึ่งในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งสโมสรมุกดาหารอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็มีการมาเลือกลงกันแค่แปดสโมสรจากสิบแปดสโมสร ซึ่งในข้อบังคับก็ต้องบอกว่า ต้อง กึ่งหนึ่งนะอย่างน้อยกึ่งหนึ่ง แต่เมื่อเมื่อลงคะแนนแค่แปดจากสิบแปดจึงไม่ถึงกึ่งหนึ่งครับจึงได้ขอให้ศาลท่านกรุณาพิจารณาว่า เสียงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ยังไม่ถูกต้องครับ ผิดข้อบังคับครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขออนุญาต